มาถึงอุดรกี่โมง
มาถึงประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งพอดี
หนึ่ง
ทุ่มหนึ่งก็แต่ง่วงมาก ง่วงมากคือคิดไว้เลยว่ายังไงก็ต้องหลับบนรถเพราะมาหอดทั้งรถก็คือหลับไผหลับมันพี่บอยนอนยาวไปเลยแล้วแอนก็แบบก็พิงอีกทีหนึ่ง
แต่ไม่ นอนทับ
คือจนแบบจนปวดเอวอ่ะตื่นขึ้นมาคือแบบพี่แบงบอกว่าถึงแล้วนะเห็นไหมคือปวดค่อยหัวปวดเอว
มานี่ทางเขาบ่มีได้ปีนกำแพงวัดเข้าไปนะครับ
ขึ้นไปก็ไปปรับอุณหภูมิตัวเองปรับอารมณ์ตัวเองนิดนึงว่าเอ้ยนอนอยากนอนนะอยากนอนแต่ว่าต้องเหตุงานต้องตื่นต้องตื่นให้มันได้
เขา เขาก็ ไปไหว้พระตัวเองก็นอน
อืม
แล้วทีนี้เมื่อคืนผมก็พยายามให้เขานอนเนี่ยผมออกฉากผมก็บ่ขึ้นไปกวนเขาทั้งรถผมก็ยังดูอยู่ว่าเราจะนอนหลับหรือเปล่าถ้านอนบ่หลับก็สิลงมาอยู่ทางล่างมาหานอนเป
คือกินข้าวแล้วคือข่อยบ่ได้รีรอเลยข่อยนอนเลยเมื่อคืนนี่
หลับอืม
รับแบบรับแบบรับแบบรับอีหลี
หลับหมด แต่พูดถึงคือเราแบบดีมากเลยนอนซื้อรถนอนถ้างั้นอยากจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ใช่
ถ้าวันที่เหนื่อยๆแบบนี้
มันมันสะสมเนาะเรารีบเร่งรีบที่แหละค่ะเขาเรียกว่าการทำงานแข่งเวลาทุกอย่างเป็นเวลาหมดเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเต็มที่แล้วเราก็คุ้มมากๆกับการกับการทำงานนะคือเราพยายามบริหารเวลาให้มันได้แล้วก็
เมื่อ ได้ทุกอย่าง
ถ้าถ้าเราทำได้มันจะรู้สึกแบบโอเค mission complete โอเคค่ะเรียบร้อยเราทำได้แต่ก็แต่ก็เสี่ยงคือกันเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง
เสีย ยานมันเสียงานหลายกว่าครับ
แมนเสี่ยงเสี่ยงกับการหายใจระบบการหายใจของเจ้าของพอ
แล้ว เราเรามือว่านเนี่ยแบบเหมือนอาการไม่ค่อยดีตั้งแต่เช้าด้วยเนี่ยผม
มีอาการยังไงบ้างคะ
ก็เป็นไอ้นั่นไงที่เขาไปล้วงคออ้วกมันเป็นเหมือนกับจะอ้วกแต่มันไม่อ้วกไปถึงโรงแรมเขาไปอ้วก
เออ อันหลังมันก็เลยเป็นแบบ
แล้วก็วินหัว
แล้วแอนก็หลับแล้วพี่แจ็คกี้กับแม่แดงก็มาปลุกอ่า
เต้ยหลา
เต้ยลาเต้ยลาแบบ
คนยังหลายเนาะ
คนยังหลาย
แต่เฮายังบ่ทันตื่น
เออว่าได้ตื่นจริงๆวันนี้ต้องใส่สีขาวนะชุดอะแต่ว่าตามตัวนี่คือแบบลายผ่าบนพะวนอนแหมก็เลยใส่สีชมพู
อ๋อ ขอบคุณบ้านฮัก เอ บี นะครับบอยทำ
ขอบคุณนะคะ
ทำอะไรแล้วนะครับรอบรอบที่แล้วอ่ะ อี พี ที่แล้วไม่มัน
ที่เราไม่ได้ทำ
มันไม่มีเวลามันทำเวลามันมันมันบ่ทันเพราะว่าจวงก็ต้องรีบกลับตอนนั้นที่อยู่อุบล
อีพีที่แล้วแอนวิ่งแอนวิ่งสองงาน
ครับ
วิ่งสองงานแล้วถ้าถ้าวิ่งสองงานจะค่อนข้างที่จะเอ่อไม่ไม่ทันค่ะเพราะว่าเราปิดยอดถ้าปิดยอดค่ำอย่างนี้มันมันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะประมาณเท่าไหร่สิ
ครับ
ปานี้เขาก็เลยบ่ได้
แต่ ไม่ได้เหตุแล้ว
อัด แล้วการการเห็นมาอะไรกับค่อนข้างใส่เวลาค่ะพี่น้อง
จวงแล้วป่านนี้พี่ยังเด้
เออ
ก็มาทำเมื่อคืนก็ทำมามาเฮ็ดชดเอ่อทบเป็นสอง
ก็เลยบ่ทัน
อี พี
แมน ขอบคุณมาในบีค่ะ
ขอบคุณ ครับ
ทุกๆหมู่เลย ทุกๆกำลังใจ ทุกๆบาท ทุกๆสตังค์ที่มอบให้ นั่นคือกำลังใจแล้วก็แรงสนับสนุนที่จะทำให้ เราได้ได้เห็นว่า เอ่อ
เราเหนื่อยเราก็ยังมีคนแบบ
น่ะ ใช่ใช่ support
พยายามที่จะ เอ่อห่วงใยเราอยู่
แล้วแล้วที่สำคัญคือทุกคนเห็นให้เฮาได้รู้ว่าเฮายังสามารถไปต่อได้
<laughs>
ต่อยอดและไปต่อได้ ในในการทำไลฟ์สด ก็ยังเชื่อว่า หลายๆคนให้การสนับสนุนกันอยู่ ทั้งคนที่ดูได้ดูและไม่ได้ดู แต่ก็สามารถดูย้อนหลังได้เช่นกัน
อืมบางคนก็ บางคนก็ซื้อไม่ได้ดูนะ แต่อยากสนับสนุนเฉย่ๆ
ใช กะ ดีเบิร์ดค่ะเท่าใดบ่ได้ซีเรียสเลยคือเราสองคนไม่ได้เรียกร้องอะไร แต่ก็ ขอบคุณทุกคนที่ที่ยังแบบ เข้าใจแม้บางคนแบบ ไม่เคยคอมเมนต์ไม่เคย คือเป็นห่วงอยู่ไกลๆอาจจะบ่ได้ถามข่าวถามไทย แต่ว่าก็ยังให้การสนับสนุน เขาเขาเรียกว่าพลังเงียบหรือใดๆก็ตามแต่ก็ก็ดี ซึ่งถือว่าทุกคน เป็นผู้มีพระคุณสำหรับเราแล้วก็ ทุกคนคือ ครอบครัวคือกำลังใจที่ดีมากๆ
หลาย ๆ อย่างที่เราไปสัมภาษณ์ในตีสิบอ่ะ ทุกคนก็ต้องเข้าไปฟัง เพราะว่า อืม
พูดต่อค่ะพี่
ทุกคนก็ต้องเข้าไปฟังครับ มัน มีหลายอย่างที่เรามีความรู้สึกต่อแฟนคลับ ที่ถ้าเปรียบเสมือนแบบคนสำคัญเหมือน
ถ้า เอ่อ
ทุกคนก็คือญาติ ทุกคนก็คือมันมันมากกว่าคำว่าญาติพี่น้องเนาะเพราะว่าคอยช่วยเหลือพวกเราแล้วทำให้พวกเราเดินได้
ใช่
เฮ็ดอันดับแรกคือเฮ็ดให้พวกเขามาอยู่นำกัน ทำให้เราอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้ทิ้ง
อืม
เออขนาดแบบทุกคนก็เห็นแบบทุกอย่างมันก็ มันก็เดินได้ขับเคลื่อนได้เพราะแฟนคลับ มันไม่ใช่แค่บอยแค่แอนนะครับ มันรวมถึงหลาย ๆ ชีวิตที่มาใช้ชีวิตอยู่กับเรา ทั้งวงของแอนยี่สิบกว่าคน แล้วก็วงขอ่
ใช
งผมประมาณสามร้อยคน ทุกคนได้รับพลังจากแฟนคลับ ผมอยากผมเชื่อว่ามันสิเป็นบุญกุศลที่กลับไปตอบแทนพี่น้องแฟนคลับคือเก่า ครับ
แล้วทุกคนน่ะไม่ธรรมดา เชื่อว่าหลายๆชีวิตที่มาอยู่กับเราทุกคนคือเสาหลักของบ้าน
มัน แม่นครับมาเพื่อแผ่ไปอีกอืม
ทุกคนยังเอาไปเลี้ยงแมนยังไปเลี้ยงต่อครอบครัวเขาได้ไปอีกหลายๆคน มันก็โอ้ยซ้ำเฮ็ดบุญใหญ่ บุญที่ดีที่สุดคือการ ทำบุญให้ ให้ผู้มีพระคุณแล้วก็บุญที่เฮ็ดนำคนเนาะ
ครับ
เฮ็ดนำคนเฮ็ดให้คนที่แบบ ทำให้คนเขามีโอกาส
พี่น้องสนับสนุนบอยกับแอน่
เออ ใช
น่ะ แต่ว่า มันไม่ได้สิ้นสุดแค่บอยแค่แอนนะครับมันยังเผื่อแผ่ไปยังสองสามร้อยคนที่
ใช่ใช่ใช่ อืม
มามาหาอยู่หากินบางคนมาอยู่ มาอยู่กับเราอ่ะ คือเรากับลูกน้องวงเฮาค่อนข้างที่จะ คิดอยู่ในใจเสมอแหละว่าว่าคือผมบอกเลย ผมบอยล้ำมาหลายๆวงเนาะแอนก็อยู่มาหลายวง แต่มีความเชื่อมั่นว่าวงใจเกินร้อยเป็นวงหนึ่งที่มีความอบอุ่น แล้วก็ทุกคนค่อนข้างที่จะรู้ใจกัน
อืม อืม
แล้วก็มีจิตสำนึกที่ลึกๆแล้วเราห่วงใยกัน ทุกคนเป็นห่วงหัวหน้าเลยจังเมื่อคืนเนี่ย
อืม
บางทีเรา คนคือคือคำว่าลูกน้องเนาะเพิ่นเพิ่นก็ห่วงอยู่ล่ะ แต่บางทีอ่ะเดินผ่านเนี่ยหัวหน้าเป็นใดได้นอนบ่ครับจังซี้เฮาก็รู้สึกแบบ
เอาดีใจ
เออ
ดีใจ
เฮารู้สึกแบบ เราก็ไม่อยากแสดงออกอะไรมากมายนะ แต่ว่าคือความรู้สึกลึกๆเฮาอะขอบคุณเด้อที่แบบ นึกถึงเฮาอยู่จั่งซี้นะ
จ้า ยังบ่นอนแม่กำลังสิฮอดขอนแก่น
ช่วยอะไรลูกๆไม่ได้มาก โอ้ยแค่เข้ามาดูไลฟ์สดแบบนี้อ่ะก็
อันแอนสิถามว่าอั่น ไอ้เวทีเขาสิเข้าไปตั้งตอนเช้า
คือทุกท่านก็คือสนับสนุนแล้วนะครับ
แล้วแล้วแอนสิขอเบอร์คนที่ประสานงานแม่สิให้ผู้ใดประสานงานนำเพิ่น
ก็คือคอย support แล้ว แค่เขามาเบิงเขามาเบิงไลฟ์สด เขามาคอมเมนต์
เพื่อว่าแบบ
เขามากดแชร์กดไลค์อะ
อ๋อ อั่น เพื่อว่าแอนสิให้เขาเจ้าคุย คุยกับแม่ได้เลยจั่งซี้นะ อืม
ดูเมื่อคืนบอยแต่งหน้าแบบแต่งหน้าแบบเหนื่อย
ตอนเช้าน่าจะสายสายมั้งคะ แอน แม่นแม่น แต่ว่าแอนส่งแบบ อ๋อ ส่ง ส่ง ส่งแบบเวทีไปให้แม่เบิ่งแล้ว ก็คือมันสิมีอยู่สองวง
มี มีจอ แอล อีดีป่ะ
มีสองวงขึ้นก็คือช่วง ช่วงแรกเราสิเริ่มจักโมงดี
รอซื้อเมาเมาบอยพูดดีมากลูกๆรักแอนบอย
จ้ะ
ครับผมบอยก็เชื่อว่ามันก็ต้องเป็นบุญกุศลตอบแทนไปถึงแฟนคลับทุกคนเหมือนเดิมนะครับ
อืม ได้ได้ได้
บอยก็เวลาคือบอยก็สวดมนต์ทุกวันนะฮะแล้วก็คือคิดถึงถึงทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาได้ทุกวันนี้
คาราโอเกะ ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวแอนลองถามก่อนเด้อ เพราะว่า
เพราะแฟนคลับสนับสนุน
ได้ได้แต่ว่าจริงๆอะแอนแอนเอามาให้แม่สอง
แฟนคลับเป็นผู้มี
สองเซตก็คือเซตแรกอาจจะขึ้นไปก่อนตั้งแต่แรกเลย
พระคุณบอยก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนอะไร อันดับแรกก็คือพยายามที่จะหา
แม่ไปเล่นก็คือเล่นนำแขกนำ
การแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ
ร้องเพลงให้แขกจั่งซี้ได้ได้ได้เลยประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ของแอนอีกสอง
ให้ทุกคนได้มีความสุข ได้ชมกับการแสดง
คือแอนขึ้นประมาณสามทุ่มก็ได้สองทุ่มสามทุ่มก็ได้แล้วแต่
อย่างมีความสุขแล้วก็ หาเวลาไลฟ์สดพูดคุยกับทุกคนแบบให้เฮาได้มีโอกาสแบบพูดคุยใกล้ชิดกัน
แม่น แต่งแต่ง
นะครับ ได้มา
จ้ะ
เอ่อ
ก็เลยสิถามว่ายาม
เกิดความ
ยามยามมื้อเช้าสิให้ยามมื้อ
ผูกพัน กันแบบนี้นะฮะเว้าตลกเว้าเอียงไปแน่อยากให้ทุกคนมีความสุข
ติ โอเค
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเวลาบอยสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยบอยก็ภาวนาอยู่ตลอดนะครับว่า
โอ้ มันนั่นบ่ซ้อแม่ โอเค จั่งซั้นสิบ่ได้คิดยาก
ขอให้ทุกคนที่สนับสนุนพวกเราเนี่ย
เพราะว่าอั่นมีไว้ว่า
ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังสิ่งที่ทำทุกๆอย่างนะครับ
อ๋อ
วงวงของบอย
ตอนเช้าเด้อค่ะ
วงวงวงแอนแล้วก็วงบอยด้วย เราอยู่ด้วยกันด้วยความ
อืม
เคารพอยู่ด้วยกันด้วยความเอื้ออาทรต่อกัน
ค่ะ
นะครับ ลูกน้องหัวหน้าทุกคนเราไม่แบ่งแยก เราไม่ได้รักใครคนใดคนหนึ่ง เราเชื่อว่าแฟนคลับก็มองอยู่ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ เราอยู่ด้วยความอบอุ่น ไม่ค่อยมีเรื่อง
โอ้ I know
ทะเลาะเบาะแว้งหรือบ่ค่อย
พรุ่งนี้พี่อยู่ไหนนะ
บอยอยู่ บอยอยู่อิหยังยโสครับ
ยโสพู้นแม่
ครับ
แม่น คันคันคันบ่ไกลก็สิแวบ เออ แล้วว่าคันไกลไกลบ่แล่นมาหา คันนั้นนั้นมันสิได้แวบอยู่ แต่ว่าอันนี้อยู่อยู่ไกล คันบ่เป็นยามมื้อวัน
เดี๋ยวช่วงกลางวันบอยตัวเองก็พาเขาเข้าไปสวัส
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวสิ
วันเกิดแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเขาไปหาช่วง
<laughs>
ไปเบิ่งอาณาจักร <laughs> แม่ต้องส่งพิกัดมาให้แอนแล้ว
เออ
แม่นแม่แม่เลาอยากได้อั่นใจเกินร้อยเดะปีหน้าล็อกไว้เลยยี่สิบห้ามีนา <laughs> แม่ อันมันมีโปรโมชันอยู่เดะสิบอันจ้างจ้างสิบปีแถมปีหนึ่ง
สิบปีแถมปีหนึ่ง ปีแม่ปีหน้าบอยแถมก่อนก็ได้ แม่ปีหน้าบอยแถมก่อนเลย
อันบ่แม่นฮอดลูกฮอดหลานพู้นบ่สิได้อั่นไปลำฮอดพู้น
พวกเจ้าฮักกันแบบนี้ก็พอแล้วจ้าบอยก็งึดเงิดอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก
มันของของแอนมันต้องอั่น
เลยนะครับ ว่าก็บ่เชื่อว่าแบบคนสิมาแบบ
หมายหมายถึงว่าคันคันคันเอาวงใหญ่แล้วมันก็สิเพิ่ม
สนับสนุนให้ให้ศิลปินมักกัน
เพิ่มเพิ่มแอน
สนับสนุนแล้วยังบ่แล้วยังคอย support แล้วก็แบบ
เพิ่มแอนแค่คนเดียวจั่งซี้ ของแอนตอนนี้
คอยห่วงใยและเป็นกำลังใจติดตามอยู่ตลอด
แต่แต่ก็เป็นราคาเดียว
บางคนรู้ถึงความรู้สึก ว่าตอนนี้
พอดีกำลังไลฟ์สด
เกิดอะไรคิดอะไรบอย เป็นอะไรแอนเป็นอะไรอหย่างประมาณเนี่ยคือมันเกิดจากความใส่ใจแล้วพื้นฐานของ
บ่ยาก พอดีไลฟ์สด
ของคนที่แบบเพิ่น ฮักเฮาอีหลี
แม่อัน แม่แม่ส่งพิกัดบ้านมาให้แอนก่อนแล้วก็แล้วแล้วแอนเอาเบอร์แม่ให้เพิ่นเลยได้เนาะ
ทุกอย่างมันดีมากเมื่อพี่บอย
อ้อแม่นแม่
เมื่อคืนบอยก็เสียงแหบนะ แต่บอยเชื่อว่าแฟนคลับ หรือพี่น้องผู้ฟังลำเนี่ยคงสิเข้าใจ
จ้ะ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 
คือเสียงอ่ะ มันบอยกำหนดบ่ได้เพราะบอยทำงานหนักแล้วแล้วแบบมันบางวันไม่ค่อยได้นอนแล้วมันต่อเนื่องก็พยายามดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องการแสดงเรื่องการ entertain เรื่องการลำเรื่องเนี่ย บอยคือสิ่งไหนที่มันทำได้บอยก็ทำสุด เฮ็ดให้คนมีเสียงหัวเฮ็ดให้ทุกคนแบบได้หัวได้ม่วนกันอยู่ในตลอดรายการแสดง เออ แต่ว่าผู้เสียงดีก็หลายอยู่แม่นบ่ล่ะพระเอกนางเอกนี่ฮะ เออ คือจัง ก็เอาแอนอรดี
บอกกู
<laughs> มากอบกู้ให้ แต่ว่าพระเอกนางเอกแต่ละคนน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็เสียงดีหลายคนอยู่ แต่ส่วนการแสดงเราพยายามทำให้มันกลมกล่อมที่สุด บอยก็ใช้ความสามารถที่บอยมีอยู่ที่นอกเหนือจากเสียงนี่แหละ ที่มันก็ มันอาจสิบ่ได้ ถูกใจหลายๆคนแต่ว่ามันบอยก็ เฮ็ดจั่งใดอะครับ มันก็พยายามแล้ว
ตอนนั้นเข้ามาดูโครงการนี้แหละ
โอ้มันก็ไกลอยู่ ไกลอยู่เดะ ไกลจากขอนแก่นอยู่
ใช่
อ๋อ ก็เลี่ยงเมืองนี่เอง ครับ บอยก็ไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไง เราก็คุยกันอยู่ตลอดว่าเราจะตอบแทน ทุกคนยังไง
ข้อยก็สิอยู่ตรงนี้โอ้ขอบคุณ
ตอบแทน ให้ทุกคนมีความสุข ก็พยายามกัน
เว้าเรื่องเว้าเรื่องกำลังใจเนาะ